ถามค้าสตีด 600นะค้าอ๋อพี่ผมก็จะบอกพี่อยู่ที่ลืมเรื่องคาร์
เหรอ อ๋อเขาก็รู้อยู่แล้ว
มันพักไปก่อนไง อ๋อผมก็ลืมบอกพี่ว่าเกียร์ว่างมันหายากเจ็บตีแล้วมีแต่ ขัดรองเท้าแตะขัดไม่ได้เลยก็บอก
เออ
ทีเราพักเราบอกไปก่อนไง เราก็ไม่ได้มั่วเราบอกไปก่อนแล้วไง แล้วผมก็ลืมบอกพี่ว่างานก็จะแจ้งพี่ว่างานว่าเกียร์ว่างหายาก
คาบูฮาเล่ งานเกรดบี เหมือนเป๊ะเลย ลูกค้าจากต่างจังหวัดส่งมาให้ลอง ปรับจูนให้หน่อย ส่งมาพร้อมคอคาบูเรียบร้อย เหมือนของแท้เลยครับ ต่างกันแค่ ไม่มีตราประทับของฮาร์เลย์แค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนหมด ลูกค้าเขาใส่แล้วปรับรอบเดินเบาไม่ได้
เร่งไม่ได้
เร่งไม่ได้วอดดับอ๋อปรับรอบเดินเบาได้แต่เร่งแล้ววอดดับ
เร่งแล้วฟาดดับฟาดดับ ได้คันนี้แหละมั้ง
อืม พอแล้ว เออได้แล้วนี่ พอแล้ว
เร่งได้แล้ว
โอเค ต้องไปใส่ที่รถเขาเองอีกทีนึงอะเนาะ
ใช่ที่มัน600ไง แล้วก็บูเทียมไม่ค่อยดีด้วยคันนี้
อืม
เนี่ยที่ออกตัวก็ปกติได้ไง
พอแล้ว ไม่ดับ เดินเบาไม่ดับเดินเบาสองสูบเร่งได้
ให้ไปลองใช้ดู
โอเค